ปัจจุบันพี่ไอทำแบรนด์อะไรอยู่บ้างอะครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็ผมเป็นประธานบริษัทเดนสึวันนะครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็น มีหลายองค์กรที่เราก็ร่วมมือพัฒนากันอยู่นะครับ
ก็เป็นพัฒนาสร้างแบรนด์ด้วยใช่ไหมครับ
ในอดีตก็ ใช่ครับแล้วก็ต่อยอดเขาบางทีไม่ได้สร้างอย่างเดียวก็ต่อยอดในสิ่งที่แข็งแรงของเขาอะนะครับ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างอย่างนารายาเนี่ยก็เป็นแบรนด์คนไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกด้วยกระเป๋าที่ราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับแต่ทีนี้นารายาเมื่อถึงวาระหนึ่งเนี่ยเขาก็อยากจะขยายพอร์ตของเขาขยายแบรนด์
ครับ ครับ
architecture ของเขาเนี่ย
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็จะมีแบรนด์ย่อยๆภายใต้ นารายาเนี่ยออกมาอีกสัก
ครับ
5-6 แบรนด์เนี่ยนะครับซึ่งเราก็ช่วยดูแลให้ตั้งชื่อทำ identity ทำ story ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางจากเราก็ช่วยเข้ามาตลอดในด้าน corporate นะครับนะ
อืมครับ
ซึ่งบางจากเนี่ย ผมคิดว่าเป็นองค์กรที่เก่งมากเลยนะ
ครับ
เขามีจุดเด่นที่ชัดเจนมากคือ Green Innovation คือนวัตกรรมสีเขียว
ครับ
ที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำไงให้วัฒนกรรมสีเขียวอันนี้ ทุกคนรับทราบว่าบางจากเนี่ยมีความเหมาะสมกับคนนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่เราต้องผลักดันต่อไปซึ่ง
ครับ
จากที่ผมไปสัมผัสองค์กรนี้ทุกคนเนี่ยเก่งมากเลยนะ ก็มีความรู้แล้วก็มีความประสงค์ที่ดีที่อยากให้ธุรกิจบางจากกับผู้บริโภคไม่ว่าจะ ไม่ใช่แค่ผู้บริโภคนะคือ community คือสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็โลกใบนี้
ครับ
ชนะไปด้วยกันไม่ใช่บางจากชนะ
คือเขาเหมือนมองว่าองค์กรเขาคนในองค์กรแล้วก็สิ่งที่เขาให้กับลูกค้า กับแบรนด์เขาอะนะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกครับเขาคำนึงถึงเหมือนแบบ chain ทั้งหมดนะฮะ chain ทั้งหมดที่มันเกี่ยวข้องกับบางจากจะต้องไม่มีใครเสียเปรียบทุกคนจะต้องได้ประโยชน์อันนี้รวมทั้งลูกหลาน
อืม ก็คือมีผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับ
ถูกครับรวมทั้งลูกหลานเราที่จะเติบโตมาในโลกนี้ในอนาคตด้วยทุกคนจะต้องไม่สูญเสีย คุณค่าอะไรเลยนะครับโลกใบนี้จะต้องไม่ใช่โลกที่แย่ลงอาจจะต้องเป็นโลกที่ดีขึ้น
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นแบรนด์ belief ของบางจากที่แบบผมศรัทธามากนะ
เออครับ
คือหลังจากที่เราไปสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นตัวขับเคลื่อนวัฒนธรรมได้ดีมากเป็นต้นนะครับอีกอันนึงก็คือ TCP เนี่ยคือเป็นแบรนด์เจ้าของกระทิงแดงนะฮะ Red Bull Mansome Sponsor อะไรพวกนี้นะครับเขาจะมี
ครับ เออครับ
Product แบรนด์หลากหลายเลยเนี่ย
ที่เป็น
แต่
ทางเครื่องดื่มป่ะครับ
ใช่แต่เครื่องดื่มที่เกี่ยวกับเรื่อง healthy เนี่ยนะครับให้พละกำลังทั้งหลาย
อ่าครับ บำรุงกำลังอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แม้ จริงๆเขาไม่ได้มีเรื่องเครื่องดื่มบำรุงกำลังอย่างเดียวมีทั้งชาเพียริกุมีอะไรหลายอย่างนะครับตอนนี้เราก็ไปรับผิดชอบทำแบรนด์ให้กับ
อ่าครับ
corporate นะครับก็คือ TCP
ครับ
นะครับ TCP เนี่ยเป็นเหมือนเป็นองค์กรที่ผลิต Product เหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ดึงจุดเด่นของลูกคนที่เก่งที่สุดก็คือกระทิงแดงนั่นแหละนะ
อ่าครับ
กระทิงแดงพอเห็นปั๊บเราจะรู้เลยมันเกี่
เราจำได้หมดอะนะฮะครับ
ยวกับคือพลังแห่งชัยชนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนที่ทางผมเข้าไปทำทางเดนสื่อวันก็ไปทำเนี่ยเราก็ดึงไอ้ความคิดหลักอันนี้คือเราอยากแชร์พลังแห่งชัยชนะให้กับสังคมไทย
เออครับ
อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นขององค์กรนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพียวริกุหรือเป็นแมนซัมสปอนเซอร์ก็ตามเนี่ยก็คือพลังชัยชนะในรูปแบบของแต่ละตลาด
ครับ ครับ
ของกลุ่มเป้าหมายที่เหมือนกันแต่คุณก็ชนะเหมือนกันอย่างผู้ชายแมนซัมก็ชนะใจสาวด้วยการเป็นแมนเป็นแมนแบบเขาอะไร
ครับผม มันดู หล่อๆอะ เพราะผมจะรู้สึกเลยพอถือขวดเนี้ยถือขวดแมนซัมเขาพยายามจะสร้างแบรนด์ว่า
เป็นฮีโร่อะไรอะ
เราถือแล้วเราดูหล่ออะใช่ไหมฮะ
ไรเงี้ยเป็นฮีโร่นะในด้านความคิดในด้านทัศนคติอย่างเงี้ยผมคิดว่าเนี่ยมันก็เป็นตัวที่เราได้เข้าไปสัมผัสองค์แต่ละองค์กรซึ่งแต่ละองค์กรเนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมหรือมีค่านิยมไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
เราต้องดึงมาทำให้เป็นแบรนด์ให้เป็นนะ
ครับทีนี้
ครับในเป็นต้น
อย่างแบรนด์ที่จะประสบความสำเร็จอะนะครับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ พี่ไอคิดว่าควรมีปัจจัยหรือองค์ประกอบอะไรบ้างอะครับ
ผมคิดว่านะผมมีเก็บหลักความคิดนี้ไว้ตลอดเวลาคือหนึ่งแบรนด์คุณจะต้องมี
ครับ
authenticity คำว่า authenticity เนี่ยหมายถึงความเป็น
ออเทน
originality คือความเป็นต้นฉบับไม่ต้องเหมือนใครนะฮะความเป็น authentic เนี่ยแปลว่าไม่ fake นะครับเป็นของแท้ตัวจริงนะครับคุณเป็นอะไรต้องเป็นอย่างนั้นคุณอย่าหมกเม็ดและคุณอย่าพยายาม
คือมีความเป็นเราอะมีความเป็นเรา
ใช่ฮะแล้วคุณ
ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์
พูด แบรนด์เนี่ยต้องพูดในสิ่งที่เราเป็นตัวธรรมชาติตัวเองเนี่ยอย่างไม่เฟก
ครับ
นะครับแล้วก็พูดออกมาหมดเปลือกเลยนะคุณเก่งทางไหนคุณเป็นคน ตลกคุณก็ต้องตลกหรือคุณเป็นคนเซ็กซี่คุณก็ต้องเป็นคนเซ็กซี่หรือไม่ใช่คุณเป็นแม่แล้วคุณเป็นคนที่แบบห่วงใยแต่สุขภาพของดีๆแล้วคุณพยายามทำตัวเซ็กซี่เนี่ยผมว่ามันก็เริ่ม fake แล้ว
อ่าครับ
ถูกไหมครับคือแต่ละองค์กรเนี่ยมันจะมี
ครับ
ค่านิยมไม่เหมือนกันนะครับมีตัวตนที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้แบรนด์มีความเป็น authentic เพราะฉะนั้น เราขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำให้ทุกคนเนี่ยในองค์กรเข้าใจว่าตระหนักของรากที่เป็น authentic ของเรามันคืออะไรกันแน่บางองค์กรยังไม่ทราบเลยนะครับซึ่งมันเล่นแต่
ครับ
Product อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
นี่คืออันดับหนึ่งต้องทำให้เป็นมนุษย์ที่มีความเป็นตัวจริงอ่ะ ที่มีอัตลักษณ์มีนิสัยที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่หนึ่งสองก็คือต้องมี
ครับ
consistency
ครับ
ต้องมีความสม่ำเสมอ
ครับ
ในทุกอย่างในองค์กรนะครับไม่ใช่อยากจะโฆษณาก็พูดอย่างพอไปถึงของจริงก็อีกอย่างหนึ่งวัฒนธรรมภายในก็อีกอย่างหนึ่ง
มันดูขัดแย้งอะนะครับ
คือมันต้องมี ใช่มันจะต้องมี alignment ของความชัดเจนในเป็นเส้นทางเดียวกันหมดทั้งภายนอกภายใน นะครับสามก็คือต้องมี visibility หมายถึงว่าคุณกำลังจับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนคุณก็ต้องจับให้เป็น ต้องทำให้เขารู้จักคุณต้องทำให้เขามี
ครับ
relationship ที่ดีกับคุณ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ มีความเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีความเกี่ยวข้องกับเขาสุดท้ายก็ต้องมี energy นะครับแบรนด์ที่ดีไม่ใช่แบบภูมิใจในความสำเร็จในอดีตแล้วก็หยุดนิ่งนะครับคุณก็ต้องมีพลังงานใหม่ๆมีนวัตกรรมความคิดนวัตกรรมในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเทคโนโลยีเสมอไปนะครับมีความคิดที่ไม่หยุดนิ่งที่มันเหมาะสมกับบริบทปัจจุบันอะไรเงี้ยผมคิดว่าเนี่ยมันเป็น
ครับ ครับ
factor ต่างๆที่แบรนด์ที่ดีควรจะถามตัวเองว่าคุณมี 3-4 ข้อนี้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่มีต้องรีบ รีบลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
อืม
นะครับ
อย่างช่วงนี้ที่เจอ วิกฤต Covid-19 นะครับวิกฤตโควิด -19 เนี่ย
ครับ
หลายแบรนด์เนี่ยบางทีมันฝ่ออะ พี่ไอมีมุมมองยังไงบ้างครับที่
ครับ
เหมือนกับจะช่วยปลอบเขาหรือว่าเขาควรจะต้องทำยังไงตอนเนี้ยฮะที่เหมือนกับเขาดำดิ่งอ่ะเขาดำดิ่ง
โอเค
<laughs> นะครับครับ
ผมก็อยากจะแนะนำเคล็ดลับอะไรบางอย่างนะครับ
ครับ อ่าครับ
ช่วงที่เป็น Covid-19 ช่วงที่เราต้องพักอยู่กับบ้านหรือช่วงที่เราดำเนินกลยุทธ์ลุกอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปแล้วคือหันมาทบทวนกลยุทธ์แบรนด์ตัวเอง
ครับ ทบทวนครับ
นะครับด้วยการตั้งคำถาม5คำถาม ให้กับตัวเอง
อ่าครับ ครับ
นะครับ คำถามที่1คือ why นะครับ why คุณเกิดมาทำไม
ครับ
แบรนด์ของคุณเกิดมาทำไม
ครับ
นะครับก็คือนอกเหนือจากอย่าไปบอกเกิดมาเพื่อจะเอาขายเงิน เอากำไรกับคนไม่ได้มันจะต้องมีเป้าประสงค์ที่ใหญ่กว่านั้นนะครับถามคำถามว่าปัญหาอะไรในชีวิตคนที่เราพยายามจะช่วยแก้
อืม
อันนี้คือคุณจะเกิดมาเรื่องนี้ บางทีคุณยังไม่รู้เลยคุณเกิดมาเพื่ออะไร
ครับ
นะครับ Why are you exist
ครับ
นะครับอันนี้เป็นคำถามแรกที่แต่ละแบรนด์ผมอยากจะ challenge ให้ลองคิดดูว่าแบรนด์คุณเนี่ย เหตุผลที่คุณดำรงอยู่ทุกวัน
ในช่วง timing วิกฤตเนี้ยนะครับครับ
ใช่ฮะแล้วมันจะเป็นเข็มทิศที่ดีต่อไปในอนาคตเลย
ครับ
มันก็คุณจะได้เป็น brand purpose นะครับ
ครับ
คือเป็นเป้าประสงค์หลักของแบรนด์นะครับคำถามแรกคือ why คุณเกิดมาทำไมนะครับคำถามที่2คือ
ครับ
who นะครับใครคือกลุ่มเป้าหมายที่คุณอยากได้เขาเหลือเกินใครเป็นกลุ่มเป้าหมายที่คุณปรารถนา นะครับและ อะไรที่เราจะทำไปตอบสนองความปรารถนาคนเหล่านั้นได้
ครับ อืม
ลอง list มา3ชื่อแล้วกัน
ครับ
3สิ่งที่เราจะไปตอบความปรารถนาของคนเหล่านั้นได้นะครับ
ครับ
นั่นคำถามที่2คือ who และ
โอ้นะฮะครับ
แล้วก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะกลุ่มที่เราอยากได้ทำไมไม่มาหาเราสักทีหนึ่งอะทำไมไปซื้อแต่คู่แข่งเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยลองถามตัวเองว่ามันเกิด
อืม เป็นกันเยอะนะครับพี่ไอ หลายแบรนด์ที่บางทีเขาบ่นน้อยใจอะนะฮะครับ
อะไร มันเกิด ใช่แล้วแต่คุณไม่เคยวิเคราะห์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืมเราขาดตรรกะในการวิเคราะห์อะ
โอ้ ใช่ครับอาจจะ ไม่เหมาะกับเขาหรือเข้าไม่ถึงเขาหรือ ราคาคุณไม่เหมาะกับกลุ่มนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหลากหลาย factor ที่คุณจะต้องตอบคำถามตัวเองว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับอันนี้คือข้อ2คือ who
ครับ
ข้อ3คือ how
ครับ
คุณทำอย่างไรคุณถึงพิเศษกับชาวบ้าน นะครับก็คือ differentiation นั่นแหละคุณพิเศษตรงไหนอะ
ครับ
how you do the business differently อะนะครับคุณทำยังไงมันถึงแตกต่างมันก็คือไม่ใช่แบบว่า
ครับ
ฉันมีของดีแต่ดียังไงอะนะครับหลายคนชอบพูดถึงว่าเราเป็นนู่นนี่นั่นแต่ไม่รู้ว่าอย่างไรอ่ะคุณต้องตอบตัวเองว่ามันพิเศษอย่างไรมันแตกต่างอย่างไรนะครับลอง
ครับ
list มา3อย่างที่ทำให้คุณแตกต่าง
ก็คือเราหาจุดที่แตกต่างของเราให้เจอ
นะครับ ใช่
นะครับ
แต่บางทีวันเดียวอาจจะไม่รอดนะอาจจะต้องมีการถามคนร่วมงานถามทีมงานแล้วก็ลองให้แข่งกันนะอย่างที่ผมทำบ่อยๆคือลอง
ครับ
list มาเยอะๆ
ครับ
แล้วเราก็ขึ้นกระดานเลยแล้วเราก็มาโหวตกันว่าอันนี้เป็นจุดที่แตกต่างจริงๆนะครับแล้วก็ถามตัวเองว่านี่อะไรที่มันทำให้สิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นสักทีนึง
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยบางทีพูดเก่งแต่พอทำจริงไม่เห็นออกมาเลยอะไรเงี้ย
ครับ เออทำไม่ได้อย่างที่พูดอ่ะใช่ไหมครับครับ
นะครับ ใช่ใช่อันนี้คืออันที่3นะครับ
ครับ
อันที่4คือ what หมายถึงว่า what is the single message ที่เราอยากให้คนจำเราอะนะครับอะไรคือสิ่งในใจของคนที่เราอยากให้เขาพูดถึงเราอะพอเขานึกถึงแบรนด์เราปั๊บเนี่ยเขาจะนึกถึงประโยคเนี้ย เขาจะนึกถึงความหมายเนี้ย นะอันนี้คือความหมายในใจ
คือพอเห็นชื่อเราหรือชื่อแบรนด์เราเขานึกตรงเนี้ยอย่างที่พี่ไอทำนารยาปุ๊บพอผมเห็นภาพนารยาปุ๊บผมเห็นภาพของกระเป๋าอะถ้าธนชาติก็นึกถึงภาพของแบงค์ธนชาติหรือบางจากใช่ไหมครับ
อย่าง ใช่ กระเป๋าผ้า อะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ประโยคอะไรหรือ story อะไรหนึ่งประโยคสั้นๆที่เราอยากให้เขาพูดถึงเราอ่ะ
ครับ
อันเนี้ย และมันจะเป็นตัวสะท้อนใน communication ที่เราจะเกิดขึ้นในอนาคตแผนงานการสื่อสารนะครับ
ครับ
เราจะได้ไม่เล่าเรื่องอย่างน้ำท่วมทุ่งนะ เราก็จะโฟกัสที่ประเด็นนี้เข้าใจไหมครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาแบรนด์พูดมากเกินไปเนี่ยคอน sumer ก็จะไม่จำอะไรเลยมันเยอะเกินไป นะครับเราก็โฟกัสในสิ่งที่จำเป็น นะครับแล้วก็ถาม
น้อยๆแต่กำลังดีอะนะครับ
ใช่แล้วก็ถามตัวเองว่าอะไรมันในอดีตมันพลาดตรงไหนอะทำไมคนไม่เห็นจำตรงนี้เลยไปจำอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แสดงว่าเราพูดอะไรเยอะไปหรือเปล่าพูดในสิ่งไม่จำเป็นหรือเปล่าเช่นคุณขายอาหารคุณไม่ต้องพูดว่าอร่อยได้ไหมมันไม่อร่อยอยู่แล้วอะถ้าไม่อร่อย
อืม น่าคิดนะครับมุมมองตรงนี้ครับ
คุณเข้ามาในอุตสาหกรรมอาหารไม่ได้ถ้าคุณไม่อร่อยตั้งแต่วันแรกอะ คุณไปเสียเวลาพูดเหล่านี้ทำไมอะ
ครับ ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ตอนสุดท้ายข้อที่5 when เมื่อผู้บริโภคเห็นคุณเนี่ย
ครับ
อารมณ์ความรู้สึกอะไรที่จะพุ่งออกมาในหัวเขาอะและทำให้การตัดสินใจว่าเขาจะเป็นแฟนคลับคุณหรือซื้อสินค้าคุณเนี่ยมันเร็ว อารมณ์ความรู้สึกอะไรที่มันพุ่งมาในหัวทำให้เขา หยิบเงินในกระเป๋าจ่ายเลยอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นตัว drive behavior ที่ดีมากนะครับ อยากให้เขามีความรู้สึกอะไรอ่ะเวลาเขาเห็นแบรนด์คุณ emotion อะไร ที่จะทำให้การ make decision การตัดสินใจของคนนี่มันง่ายขึ้นนี่คือข้อ 5 และอะไรล่ะอะไรที่ในอดีตที่มันเขาตัดสินใจตัดสินใจไปมาเอาไปเลือกคู่แข่งแล้วอ่ะ
เออครับ อ่าครับ
เอ๊ะเราพลาดตรงไหนนะอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ
จริงๆ จริงๆ timing นี้เป็นช่วงที่เราได้ทบทวนเลยนะครับว่า
ใช่ครับ
when เนี่ยเราจะเริ่มเมื่อไหร่หลังจากสมมุติว่าตอนนี้เราอาจจะต้องเตรียมตัวไหมครับว่าถ้าโควิดจบเดี๋ยวจะต้องเตรียม when ในคำพูดของพี่ไอตอนนี้ได้เลยเนาะ
ถูกครับเราก็จะรู้ว่าถ้าโควิดเมื่อจบเมื่อไหร่ที่แบรนด์จะทำการ
ครับ
launch ไอ้กลยุทธ์แบรนด์อันใหม่ที่เรา
เราเตรียมตอนนี้ได้เลยอะนะครับ
ตกผลึกล่าสุด เราเตรียมตอนนี้แต่เรายังไม่ต้องทำตอนนี้ถูกไหมเพราะทำตอนนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับการ
ครับ timing มันอาจจะไม่ใช่อะนะครับ
ใช่แล้วก็วางแผนเอาไว้สิว่าแผน1แผน2อ่ะถ้าโควิดมันลากไปไกลอีกอ่ะแผน2จะเป็นยังไงเราจะยืนหยัดในยุคนี้ด้วยวิธีอะไรจะใช้ tactical ไปก่อนไหม
ครับ
หรืออะไรที่เป็นต้นหรือหยุดทุกอย่างไว้ก่อนปรับภายในองค์กรก่อน นะครับปรับวัฒนธรรมภายในเรานั่งทบทวนนวัตกรรม
ครับ
product สินค้าเราใหม่สิจัดพอร์ตสินค้าใหม่ก็ได้แล้วพร้อมเมื่อไหร่เอาปลายปี
ครับ
โครมเลยก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นผมก็จะฝาก
ครับ
เคล็ดลับง่ายๆนะฮะลองไปถามตัวเองมันก็เป็นคำถามทั้งสิ้นเลยก็คือว่า
ครับ ครับ
why who นะครับ
ครับ
how
ครับ
what when
ห้าข้อนี้นะครับครับ
นะครับ 5ข้อนี้ถ้าคุณตอบได้เนี่ย
ครับ
why เนี่ยคุณจะได้ brand purpose ได้เป้าประสงค์ของแบรนด์ที่ชัดเจนนะครับตอบ
ครับ
who ได้คุณจะได้ relevancy คุณจะรู้ว่าแบรนด์คุณเนี่ยจะมีความเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะจับตรงไหน
ครับ
ตอบ how ได้ข้อที่3คุณจะได้ differentiation
ครับ
ของแบรนด์นะครับตอบ what ได้คุณจะได้ brand meaning
ครับ
ครับ brand meaning ที่อยู่ในใจคนเวลาคนจะพูดถึงคุณน่ะคุณจะได้ก็จะพูดประโยคนี้นะครับตอบ when ได้ก็คือเรื่อง emotion
ครับ
เรื่องการ drive behavior คือการทำให้คนเกิด อะไรนะพฤติกรรมที่จะจ่ายเงินกับคุณน่ะ ไม่ใช่ดูแล้วก็ดีสวยดี
แต่ไม่ซื้ออะใช่ไหมครับ
เท่ดี แต่ก็ไม่ซื้อก็ไม่ drive behavior โดยไม่มีอาวุธไม่มี engagement อะไรเลยอย่างนี้ก็เป็นก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ฉะนั้นก็คือมีแรงจูงใจให้เขาซื้อผลิตภัณฑ์เราอะนะครับ
ใช่แล้วก็ต้องทำให้เขาง่ายด้วยในการซื้อถูกไหมครับสมัยนี้ออนไลน์ก็มาแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเราก็ต้องเข้าใจว่าไอ้
ครับ
tools ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะใช้ประโยชน์กับมันยังไงเพื่อจะทำให้การตัดสินใจมันง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มี5ข้อนี้ไม่ต้องไปเศร้าสร้อยกับ
ครับ ครับผม
สถานการณ์ตรงนี้นะครับถึงเวลาที่เรามาทบทวนด้วยสติ
ครับ ครับ
ด้วยความรู้สึกที่เป็นกลางโดยไม่ต้องเข้าข้างตัวเองนะครับอะไรที่เราไม่ดีเราต้องยอมรับนะว่าเราไม่ดีจริงๆเราทำผิดอะไรนะครับ
ครับ ฉะนั้นจังห วะโควิดเนี่ยเป็นช่วงเวลาของโอกาสที่เราจะทบทวนตัวเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะทบทวนจุดแข็งจุดอ่อนของเราอะนะครับก็ตรงนี้เป็นบทสรุปที่ดีมากเลยนะครับที่
ใช่ ใช่ครับ
ได้รับ มุมมองจากพี่ไอวันนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าจะติดต่อพี่ไอเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับที่จะติดต่อนะครับ
ครับผม โอเคก็เป็นเพจ
เพื่อปรึกษาแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ของผมนะฮะดลชัยบุญยรัตเวช
ครับ
Facebook Page นะครับ
นะครับ
ก็ add มาได้หรือมาดูผมก็จะให้ความรู้แทบทุกวันนะครับ
ได้ครับ
ช่วงนี้อยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนก็คิดอะไรออกก็โพสต์ในเพจนี้ในการให้ความรู้คน
ครับ ได้ครับครับ
นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่ไอมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์แล้วก็การฝ่าฟันวิกฤตในช่วงโควิดเนี้ยนะครับก็หวังว่า
ครับ
ทุกท่านที่ได้รับชมนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะได้รับมุมมองที่จะไปปรับใช้นะครับจากกูรูการสร้างแบรนด์ที่
ครับผม
มีประวัติ ท่านก็ได้ฝ่าฟันกับแบรนด์นั้นนะครับครับก็ยังไงขอบคุณพี่ไอดลชัยมากๆเลยนะครับครับขอบคุณครับครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับปลอดภัยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ